ว่านะคะ มาตั้งแต่ตีห้าเลย
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เกินไป เดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกว่ามีเรื่องเล่าอ่ะ เรื่องเล่าอะไรอ่ะ
เพราะปกติเวลามางานจะแบบมีเรื่องเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเล่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ
ไม่มีเรื่องเรื่องแบบทั่วไปอะครับไป
ตัวเลขไหมตัวเลข
ไปเจอแล้วไม่มีตัวเลขไม่มีไม่มีเก่งตัวเลขหรืออะไรทั้งนั้น
เห็นเห็นเดี๋ยวนี้ดาราเขาฮิต โอ้ไม่มี ไม่มีตัวเลขเห็นเดี๋ยวนี้ดาราเขาฮิตตัวเลขกัน เลขอายุ
แบบไม่มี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 อะไร
เปล่า อันนี้ใบ้หรือเปล่าคะห้าห้า
ไม่มีอะไร
ห้าห้าสามนี่คืออะไรอายุพี่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเงี้ย
แกล้งแกล้งตัวเองทำไม เฮ้ยนะอ่ะนะคะหอมปากหอมคอกันแล้วเห็นว่าน้องเพื่อนนะคะ
ครับ
ก็คือมาที่งาน Auto Showcase เนี่ย หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งใช่ครับครั้งนี้รู้สึกจะกี่ครั้งนะห้า
อ่า ติดอกติดใจอะไรติดอกติดใจอะไรบอกเลยได้ไหม
ห้าถึงหกครั้งแล้วมั้ง
มีอะไรดีบ้างในงานเนี้ย มีอะไรดีถึงมาบ่อยขนาดนี้
พิธีกรดี
เฮ้ย ไปปิดงาน <laughs> ไม่ใช่ อ่ะมีอะไรดีนอกจากพิธีกรแล้วยังไม่ยอมลงอีก
โอ้มีเยอะครับอย่างแรกเลย
ค่ะ
งานนี้เนี่ยเป็นงานที่ ผมว่ารวมโปรโมชั่นรถที่ดีมากๆเลยนะ
อื ม
แล้วก็คือหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะงานนี้ขายรถอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับงานนี้
ค่ะ
มีทั้งอะไหล่นะครับผม
ค่ะ
มี
ขายพิธีกรด้วย
อุปกรณ์
ขอขอขายนิดนึง
<laughs> ขายขายกันอย่างนี้เลย
ยังว่างๆอยู่ ขายขายขายมีมีของแถมด้วยค่ะนะคะ ตอนนี้
โอ้
ที่บ้านบอกว่าแถมข้าวสารไปด้วย
โอ้ใครสนใจลงมาได้นะครับ
เอ้ย อ่านอกจากมีอุปกรณ์นะคะประดับยนต์มีรถ
ครับ มีอุปกรณ์มีอะไรคือคือใครที่มีรถก็มาซื้อของตกแต่งรถได้ใครที่ยังไม่มีก็มาดูได้นะครับที่นี่ผมว่าโปรโมชั่นน่าจะดีที่สุดละ
ค่ะ จ้ะนะคะ นี่มีโปรโมชั่นดีนะคะน้องเพื่อนแบบมาบ่อยมากเลยนะคะจัดกี่ครั้งก็ต้องมาเนาะเพราะว่าโปรโมชั่นดีที่สุดนะคะอ่ะมีใครจะเสนอตัวเช็ดเช็ดงงเช็ดเหงื่อให้น้องเขาหน่อยไหมเฮ้ยเอาไหมคะเอาเอาทิชชู่ไหมอ่ะนะคะ
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวพี่เป็นคนกรี๊ดแล้วเราเป็นคนสั่นทำไมล่ะลูก นะอ่ะในโอกาสนี้นะคะ น้องเพื่อนคณินของเราก็มาเยือนเราถึงงาน
ครับ
Auto Showcase ในจังหวัดขอนแก่นแล้วถ้ามีจังหวัดอื่นไปไหมคะลูกค่ะ
ไม่สิครับ
<laughs> ไปแล้วข้างล่างนี่ตามไปไหมคะ เออต้องอย่างนี้สินะอ่ะถ้าเรามาที่ขอนแก่นแล้วเราอยากให้เพื่อนๆขอนแก่นเนี่ยได้แบบใกล้ชิดนะคะกับน้องเพื่อนคณินบ้าง เพราะว่าทางโซนด้านหน้านี่ไม่ต้องถามเขาแล้วล่ะ <laughs> เพราะเขาก็คือนะตามไปทุกโซนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้โอกาสเพื่อนๆขอนแก่นเนี่ยได้มามีกิจกรรมร่วมกับน้องเพื่อนคณินบ้างดีกว่าดีไหม
อ่า
อ่ะเรายังไม่เคยใกล้ชิดกับคนขอนแก่นเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่
วันนี้แหละเป็นโอกาสเริ่มงามยามดี <laughs> นะมาเล่นเกมร่วมสนุกกันดีกว่าเนาะอ่าเกมแรกเอาง่ายๆเลย เราเป็นงานรถเราเอาเป็นพวกแบบเกี่ยวกับรถดีไหม
อ่าได้ได้
เออ อ่ะได้อ่ะได้ แต่ว่าเกมเนี้ยน้องเพื่อนต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวนิดนึงนะคะ ได้หรือเปล่าคะ
ทำอะไรอ่ะ
เปลืองเนื้อเปลืองตัวนิดนึงเราต้องเราต้องยืนตัวตรงหน่อยนิดนึงยืนตัวตรงนิดนึงเออแล้วก็ใครมีของสิ่งนี้นะคะใครมีของสิ่งนี้ขึ้นมาเร็วที่สุดให้เอามาแตะ แตะตรงไหนดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้เขามีแบบชาร์จแบบ wireless ไงเราก็อยากแบบชาร์จแบบ wireless บ้างเออแตะตรงไหนดีแตะตรงไหนดี แก้มเลยเหรอ
ใช่เปล่า อ๋อ
เอาตรงไหนไหล่ ให้เราเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยอยากโจ๊กเขาหรือเปล่า อ่ะไหล่แล้วกันไหล่แล้วกันนะขึ้นมาให้เร็วที่สุดนะคะใครมีสิ่งของดังต่อไปนี้คุณจะได้สิทธิพิเศษในการแตะไหล่เพื่อนคณิน <laughs> แต่ถ้าเป็นดิฉันแตะไม่ถึงนะดิฉันเตี้ย <laughs> เอ้ยแกล้งตัวเองอีกแล้ว อ่ะฟังดีๆฟังดีๆฟังดีๆล้วงกระเป๋าไว้เลยค่ะล้วงกระเป๋าหยิบเงินขึ้นมาแล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ขอโทษ คือช่วงนี้พี่จะขาดแคลนหน่อยนะคะน้องเพื่อนนะ <laughs> พี่ขอหากินนิดนึงนอกจากขายตัวเองแล้วก็ขอไถแฟนคลับนี่แหละนิดนึงด้วย <laughs> อ่ะอันนี้เอาจริงละเอาจริงละขอคนที่มีกุญแจรถเออรถอะไรก็ได้มา
อ่า
เร็วสุด
เอาชั้นสองชั้นสาม
เร็วสุด
โดดลงมาได้เลยครับ
แตะไหล่น้องเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ไปแล้วหนึ่งคน มอบให้เลยกับของรางวัลพิเศษด้วยนะคะเป็นน้องตุ๊กตาน่ารักน่ารักยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ โอ้
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
หมดแล้ว
ไวมากอะมามาไวไปไวมามาเร็วเกมเร็ว
ไวมากเลย เราต้องคุยกับเขาหน่อยผมว่าเราต้องคุยกับเขาหน่อย
มาเร็วเกมไม่ไม่อยู่แล้ว
อ๋อไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้โอกาสเกมถัดไปมาเกมนี้แบบมาเร็วไปเร็วเนาะมีคนเดียวเหงาเนาะเอาแบบหลายๆคนดีกว่าเออ
อ่ะ
เอาแบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวอีกไหมชอบใช่ไหม
จะไม่ใช่ จะไม่ได้มาแตะอย่างเดียวแล้วกัน
<laughs> หรือเราอยากจะให้รูปตรงไหนหรือเปล่าเอาไม่เนาะ <laughs> ข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ฮะเป็นอะไรกันเหรอคะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวขอแบบหลายๆคนดีกว่าขอสามคนเลยขอสามคนเลยเออขึ้นมาด้านบนนะคะขอตัวแทนหมู่บ้านค่ะ เห็นว่าหมู่บ้านนี้มีหนึ่งคนหมู่บ้านข้างๆมีไหมจ๊ะหมู่บ้านข้างๆมาเลยจ้ะตัวแทนหมู่บ้านสามคนค่ะผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นอ่ะไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> แน่ใจหรือไม่แน่ใจก็ได้อ่ะมาจากสามท่านสามท่าน เอ๊ เลือกเลยค่ะอยากอยู่ เป็นตรงไหนนะ <laughs> ใกล้ตัวอ่ะเราโอ้ผู้ชายนี่คิดถูกเลยเนี่ยคือผู้ชายเขาก็จะเลือกไปใกล้คนสวยๆเว้ยเฮ้ยเออน้องเพื่อนเออนะดีจริงๆเพื่อนบอกเนี้ยฉันมาทำไมเนี่ย อ่าเกมนี้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องเพื่อนเนี่ยก็จะเปลืองเนื้อเปลืองตัวอีกแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูสายตานางแบบอะไรอีกอะก็คือเกมเนี้ยจะให้โชว์ลีลานิดนึง
เอ้ยผมโชว์เหรอ
ให้ตัดสิน
อ๋อ
ช่วยตัดสินพอเพราะน้องโชว์ไปแล้วน้องโชว์ไปแล้วดูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยเออดูอีกเดี๋ยวเหนื่อยนะคะให้น้องช่วยตัดสิน
ไม่มีคนอยากดูชัวร์เลยไม่ได้ดูหรอก
โชว์ลีลาปก <laughs> ปกติเขาโชว์ลีลาอะไรอะไรนะ moonwalk
ไม่ไม่ไม่
ใช่หรือเปล่าเราไปเห็นที่ไหนเนี่ยจำผิดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเพื่อนนะคะเป็นคนตัดสินว่าลีลาคนไหนโดนใจที่สุดอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆข้างล่างช่วยตัดสินด้วยก็ได้
อ่า
ถ้าใครที่โดนใจที่สุดเนี่ยเราก็จะมีของรางวัลมอบให้นะคะเป็นน้องตุ๊กตาหน้ารถ <laughs> และนะคะในคนที่แบบว่าเป็นที่สองที่สามเราก็จะมีรางวัลปลอบใจให้นะคะโอเคไหมเราพร้อมหรือยังที่จะเป็นกรรมการในรายการแรกที่จะมาตัดสินเป็น mentor ในวันนี้ <laughs> ถอยเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ข้างหน้าให้ค่ะสามท่านนะคะเราจะมีเพลงพิเศษให้น้องเพื่อนมีกติกาที่ใช้ตัดสินหรือเปล่าต้องเป็นแบบไหนบ้างถึงจะถูกใจเราเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆข้างหน้าหน่อยต้องเป็นยังไงต้องเป็นแบบ
อ่า เพลงนี้เลยเหรอ
ใช่เพลงใหม่สิเอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่จะเอาเพลงนี้
โอ้ เออเพลงนี้เลย
ข้างล่างบอกว่าเอาเพลงนี้อยากเอาเพลงนี้
ผมว่าจังหวะได้อยู่ ไหวเปล่าเราอ่ะ
อ่ะ เพราะ
เดี๋ยวน้องถามกลับพี่เอาไหวเปล่า
มีมีกติกาอะไรเป็นพิเศษไหมแนะนำหน่อยอยากดูอะไรเป็นพิเศษอยากดูช่วงอยากดูช่วงไหนอยากดูช่วงไหนเออ
ไม่มี ผมอยากดูคนนี้เป็นพิเศษ
ฉันว่าสงสัยเขาเน้นช่วงเอวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวตัวอย่างตัวอย่างน้องเพื่อนขอตัวอย่างหน่อย
ไม่เอาพอแล้ว
นิดเดียวเพื่อนบอกของข้างหน้าเลยอ่ะหนึ่งสองสามไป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 เออเอออ่ะสามคนค่ะสามคนพร้อมไหมคะเข้าที่ระวังค่ะแล้วก็ไปเลยค่ะไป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 เออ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 โอ้ยแยกไม่ออกเลยแยกไม่ออกหลายท่าได้นะลูกนะหลายท่าได้ไปจ้ะไปจ้ะมาอ่ะไปอ้าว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 จ้าจ้า ย่าโอ้โอ้โหดึงดาวก็มาดึงดาวก็มีเออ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 อ่าไปไปที่บ้านใส่ถาดอะไร
โอ้โห
โอเคโอ้โห คนไหนถูกใจเราที่สุดน้องเพื่อน คนไหนเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกอ่ะ
เดี๋ยวขอขอข้างล่างช่วยเลือกไหม
อ่าช่วยช่วยเลือกหน่อย
ข้างล่างข้างล่างเราขอเสียงกรี๊ดดีกว่าเนาะใครกรี๊ดดังให้คนนั้นเลยดีไหมเอออ่า number one เบอร์หนึ่ง อ่า ฉันชอบจริงๆเลย เพื่อนบอกเยี่ยมไปเลย
ชอบชอบชอบ
<laughs> ชอบมากเบอร์สองค่ะ number สอง number สอง อ่าเสียงจะแผ่วๆลงหน่อยอ่ะ number สามค่ะ
ผมว่าพอๆกันหมดเลยนะ
สูสี สูสีมากเลยแต่ว่าถูกใจในลีลาเอว <laughs> เราเราเห็นน้องเพื่อนอย่างเงี้ยเยี่ยมเยี่ยมให้ number แรกเนาะ number ที่หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งให้น้องตุ๊กตาหน้ารถไปเลยค่ะและเรามีของรางวัลพิเศษนะคะจาก ดิฉันกะว่าจะมุบมิบไว้เองก็เลยแบบว่าซ่อนไว้นิดหนึ่ง <laughs> จาก เอส เอฟ Cinema นี่เป็นบัตรนะส่วนลดในการชมภาพยนตร์เราก็จะให้เป็นรางวัลพิเศษนี้ไปนะคะคนละสองใบเลยเดี๋ยว
อ่า
อ่ะให้น้องคนสวยช่วยแจกนะคะ ได้ไหม เช็คเช็คด้วยนะคะว่าครบหรือเปล่านี่ถือโชว์ให้หน่อยจ้าถือโชว์ให้หน่อยเออ มาเลยค่ะตรงกลางเลยจ้าโชว์หน่อยสิเราได้รางวัลเนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านปะโถ นะ ได้ เออโอ้โห เดี๋ยวจะดีใจขนาดนั้น นี่เราทำขนาดนี้เพื่อน้องหมีเลยเหรอ เอาจริงๆคือเราอยากขึ้นมาเพราะพี่เพื่อนหรือว่าเพราะพี่คนสวยหรือเพราะพี่หมี ทุกอย่างเลย
อ่า
ที่บ้านสอนมาดีมาก มาบ้านเดียวกับพี่จริงๆนะขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ส่วนลดตัวหนังจาก เอส เอฟ Cinema ครบนะลูกนะ เพราะว่า พี่ว่าพี่ติ๊กไว้แล้วนะ <laughs> เพื่อนบอกเอ็มซีงานนี้มันขายทุกอย่างเลย แล้วก็ขโมยของรางวัลด้วย นี่ถ้าตุ๊กตาน้องเขาไม่ถือไว้มันก็หายเอาจริงๆอ่ะเอาจริงๆเดี๋ยวพี่ไม่ได้ขโมยแค่ตุ๊กตานะ
หา
เราเนี่ยไม่แน่อาจจะไม่ได้กลับกรุงเทพ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะพี่ว่างอยู่รถพี่ก็ว่าง
แน่
ตุ๊กตาพี่ไม่มีเออ
จะเอาผมไปทำอะไร
เห็นเขาบอกเต้น moonwalk เก่งเขาจะเอาไปดูที่บ้าน
อ๋อ
อยากได้ไหมอยากได้ไปดูที่บ้านปะเฮ้ยอยากได้เหมือนกัน เขาไม่ไป อ้าวมีอีกมีอีกมีเกมให้ร่วมสนุกกันอีกเออนะคะสามคนไปแล้วเดี๋ยวเอาแบบเป็นคนพิเศษเลย แล้วเราจะมาแอบดูทำไม
เอาก็อยากดูเขียนว่าอะไรบ้างไง
เราก็คุยกันแล้วไงหลังไมค์หลังบ้านตอนที่เราอยู่บ้านน่ะที่เธอซักผ้าแล้วฉันแบบเออเป็นคนทำกับข้าว
เอาคนรู้กันหมดเลยเนี่ย
ว่าพี่เป็นแม่บ้านใช่ไหม ว่าพี่เป็นแม่บ้านที่บ้านน้องเขาเอง อ่ะนะคะเกมสุดท้ายก็จะแบบได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นก็จะเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากยิ่งขึ้น เพื่อนบอกว่าคราวหน้าไม่มาแล้ว โอ้ยช่วยๆกันนะนะเรื่องนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอ่ะขายไปเยอะๆหน่อย
อ่า
ขอนะคะขอหนึ่งคนที่เร็วที่สุดค่ะจะได้ใกล้ชิดกับน้องเพื่อนเลยแบบติดตัวเลยติดเนื้อติดตัวเลย เกมอะไรเหมือนตกใจขอหนึ่งคนขอหนึ่งคน คนขอนแก่นขอนแก่นบ่มีเลยตี บ่มากตีผู้บ่าวนี่นะแม่ มา มาแม่ มาเลยค่ะมาเลยค่ะแม่ไม่ว่าหรอกค่ะแม่ไม่ว่าหรอกเร็วๆนะ แม่ต้องภูมิใจแน่ๆช่วงนี้หาลูกเขยยากอยู่เร็วๆมาค่ะมาค่ะหนึ่งคนตัวแทนหมู่บ้านนะคะ เย้ มาแล้ว อันนี้คือคือเกมนี้พี่จะเปลืองเนื้อเปลืองตัวหน่อยนะคะ ได้เนาะแม่ไม่ว่าเนาะแม่ห่วงหรือเปล่า อันนี้ผ้าเช็ดเหงื่อเขาแปลกๆเนาะ เออมาจากจังหวัดอะไรผ้าเช็ดเหงื่อแบบเนี้ย ขอนแก่น ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อออมค่ะ น้องออมนะคะน้องออมมาจากขอนแก่นเนาะจริงหรือเปล่า โอ้ยไทยบ้านขอนแก่นเป็นจังสี่บอก ต้องฟีดด้วยไหมต้องมีเสียง ตายละ อันนี้คือมาเล่นเกมแล้วมากินส้มตำนะฉันก็งงๆอยู่นะ เผื่อได้เผื่อเผื่อได้ของแถมของแถมเป็นอะไรยังไงอะ เอาไปตุ๊กตาเอา
อ๋อ
เดี๋ยวตอนตอนที่เขาตอนน้องออมบอกว่าเผื่อได้ของแถม อันนี้เครียด ไม่เก็ตขึ้น อะไรยังไงก่อนฉันต้องไปรถ เอ็ม ซี แล้วฉันจะต้องไปของแถมนี่อีก อ่ะเกมนี้เดี๋ยวฟังกติกาไปพร้อมๆกันนะคะก็คือว่าเราจะให้เปลืองเนื้อเปลืองตัวแบบนี้ข้างหลังจะให้หันหลังชนกันแล้วก็เกมนี้เนี่ยเราจะมาเช็คดิว่าชอบน้องเขาเนี่ยจริงหรือเปล่าใจตรงกันหรือเปล่าเออ
อ่าครับ
ถ้าถ้าใจตรงกันจริงๆเนี่ยต้องหันมาเจอกันถ้าหันมาเจอกันสองรอบให้เลยตุ๊กตาหน้ารถตุ๊กตาทางนี้ทางนี้ อุ้ย ฉันเป็นห่วงจังเลยเธอ จะกล้าให้ใกล้ไหมเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะสงบสติอารมณ์ก่อนเนาะเล่นเกมก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่ากันเอาเดี๋ยวค่อยเอาน้องใส่ถุงกลับบ้านโอเคนะน้องน้องน้องพร้อมไหมคะ
โอเคครับพร้อมครับ
น้อง น้องไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพวกพี่ช่วยพวกพี่ก็เป็นเป็นเหมือนกัน <laughs> พวกพี่เนี่ยจะช่วยพี่เขาลวนลามเอง
อ้าวเป็นกันไป
ไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะหยอกหยอกนะคะพร้อมไหมคะพร้อมด้านหน้าเลยลูกด้านหน้าเลย
อ่า
นะคะมาใกล้ๆหน่อย ให้หันให้มาเจอกันนะหันหลังชนกันแล้วก็ให้หันให้มาเจอกันหลังจากที่นะคะพี่นะ แหม ที่ตอนให้ขึ้นมาละอิดออดอิดออด ที่อย่างเงี้ย อะไรก่อนโอ้ย สองรอบนะสองรอบนะสองในสามนะอ่าต้องนับหนึ่งถึงสามก่อนแล้วค่อยหันนะคะ พร้อมไหมจ๊ะ น้องออนพร้อมไหมคะน้องเพื่อนพร้อมนะคะ
ครับ
โอเคหนึ่งสอง สามค่ะหันค่ะ เฮ้ยมีสะกิดกันหรือเปล่าเนี่ย นิดนึงว่าตายลูก
นี่คือแบบอย่างนี้อยู่ไงแบบ
เราไปสะกิด อะไรอะอะไรเขาทำอะไรกันเออ เห็นไหมล่ะบอกให้ขึ้นมาก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยน่าจะร้องอยู่ข้างล่าง อ่ารอบสองรอบสองคือถ้ารอบสองหันชนกันหันตรงกันนี้ก็คือรอบสามไม่ต้องเล่นแล้วเนาะ <laughs> นะนับหนึ่งถึงสามแล้วค่อยหันนะจ๊ะ รอบนี้ห้ามสะกิดข้างนู้นเด้อห้ามเด้อ ฉันอิจฉาเด้อ หนึ่ง สอง สามเอ้ยไม่ได้ อ่ะเหลือโอกาสอีกรอบนึงอ่ะเอ้ยโอกาสอีกรอบนึงให้รอบแก้ตัว หมั่นไส้อ่ะเมื่อกี้จริงๆรอบนี้ชนะเร็วๆเลยจริงๆหนึ่งสองสาม หมั่นไส้หมั่นไส้จริงๆจริงๆยังไม่ได้ นี่พี่ไม่หมายถึงยังไม่ได้นี้ยังไม่ได้นี้
สองครั้งแล้วไง อ๋อ
เขาจะเอาแต่คนนี้อย่างเดียวเลยของรางวัลเราไม่เอาเลยเอาไหมเอาเอาอยู่เนาะมอบให้เลยนะคะเป็นตุ๊กตาหน้ารถน่ารัก เออ มีเพื่อนฝากเซลฟี่ไปด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นานไปแล้วเราอะนานไปแล้ว
ครับ
ยินดีด้วยค่ะนะคะโอ้โห อาบไหมน้ำอันเนี้ย โอ้ว่าแล้ว เสื้อนี่ขายต่อปะเนี่ย ไม่ขายจะเก็บไม่ซักด้วยเก็บไว้ดู เก็บไว้ให้แม่แม่แม่วันนี้ลูกเขยอะ <laughs> ลูกลูกเขยวิ่งมา ประมูลด้วย เพื่อน แหมเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วอะ ขอสักชุดหนึ่งได้ป่ะ
จะเอาอะไร
เผื่อได้ขายกับเขาบ้างอะ
อ๋อ
เขาจะประมูลกันอะ ได้แล้วห้าร้อยแหละ ยังไงก็ได้นะห้าร้อยนะ ห้าร้อยเอาปะแขนได้แค่แขนประมูลแขน เก็บไว้ให้ทำงานบ้างเนาะ ไม่เหนื่อยจริงๆอันนี้นะคะขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกันนะคะ ก็ คุณประสบความสำเร็จใน mission นี้นะคะ เพราะว่าสังเกตดูหน้าน้องเพื่อนแดงหมดแล้ว น้องเพื่อนนี่จะเป็นผู้ชายที่แบบขี้อายนะจริงๆเนาะ เป็นผู้ชายขี้เขินใช่ไหมดูจากเรื่องลิขิตแห่งจันทร์
อ่า
เขินนางเอกตลอดเลยเราอ่ะ เป็นพี่อะไรนะคะ ชื่อพี่อะไร พี่หมออะไร เฮ้ยจำชื่อไม่ได้เลย เฮ้ย
จำได้เขาจำได้
อะไรเขาจำได้โอเค พี่หมอเวนนะคะ พี่หมออ่านะคะก็
ใช่ป่ะ ผิดเรื่องป่ะ
พี่หมอยงยุทธหรือเปล่า
เอามารวมกันหมดเลย
รวมมาได้ยังไง อ่านะคะ เดี๋ยวก็ติดตามผลงานน้องได้ รับรองว่าเดี๋ยวมีละครนะคะ สนุกสนุกให้ให้ได้ชมกันอีกแน่นอนนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะให้น้องนะคะ ลงไปจะเจอกับแฟนคลับข้างล่าง เดี๋ยวอยากจะให้น้องน้องเพื่อนนะคะ เชิญชวนกับคนที่เขาเฮ้ยเพิ่งมาวันนี้เลยที่ห้าง Central พลาซ่าหรือว่ายังไม่ทราบเลยดูในไลฟ์เนี่ยดูในไลฟ์เพื่อนๆแล้วเนี่ยแบบเฮ้ยเขามีงานอะไรกัน
อืม
เดี๋ยวอยากจะให้น้องเพื่อนเชิญชวนนะคะ มาที่ Auto Showcase หน่อยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณ Auto Showcase ก่อนนะครับที่ที่ให้กลับมาเจอบรรยากาศดีๆแบบนี้อีกครั้งนะครับก็หลายครั้งแล้วแหละครับก็ครั้งที่ห้าน่าจะครั้งที่ห้าครั้งที่หกแล้วนะครับผม
ค่ะ โอ้โห นะคะต่อไปก็ไปด้วย
ก็
<laughs> ขอไปด้วยหน่อย
เอาขายงานแพ็คคู่เลย
ใช่
อ๋อ
ไปด้วยเหมือนกัน
ครับผมก็ งานนี้ก็จัดถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็คือวันอาทิตย์นี้ครับอย่างอย่างที่บอกไปเมื่อตอนแรกก็คือมันในงานนี้ไม่ได้ขายรถอย่างเดียวขายอุปกรณ์ด้วยนะครับผมใครที่มีรถอยากตกแต่งรถก็
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ลงมาดูก่อนได้นะครับแล้วก็ใครที่อาจจะยังไม่มีรถในใจหรือว่าวางแผนจะซื้อรถเนี่ยก็ลงมาดูก่อนมาปรึกษาทีมงานดูได้นะครับผมที่เนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยสุดยอดสุดละ
ค่ะ โอ้โห นะคะ โปรโมชั่นแบบที่สุดเลยนะคะ ก็มากันได้เลย เอาเสียงอ้อนๆหน่อยสิคะ ขอเสียงอ้อนๆหน่อย ขอเสียงอ้อนๆแบบว่า
อ้อนอะไร
อ้อนแบบมาดู ขอเสียงแบบมาดูรถหน่อยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย
ดูรถหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวคืนนี้แหละ ฉันจะไป ฉันจะไปตัดคลิปเอาแค่ตรงนี้แหละ <laughs> นะคะ อ้าว ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ในความน่ารักของคุณเพื่อนคณิน น้องเพื่อนคณินนะคะ จะติดตามได้ที่ไหนบ้าง หรือว่าในปีหน้าเนี่ยเรามีโครงการที่จะทำอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ตอนนี้ถ่ายละครอยู่
เดี๋ยวฝากแฟนๆนะคะ ค่ะ
หนึ่งเรื่องครับกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งก็ทางช่องสามนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ฝากติดตามด้วยน่าน่าจะ on air ปีหน้าครับผมแล้วก็ติดตามดูไลฟ์สไตล์ผมได้ทาง
อื ม
ไอจีผมเอง
ที่ไหน ไอ จี อะไรคะ ไอ จี อะไร
คณิน ซี เอช ครับ
อ่า คณิน ซี เอช นะคะ ก็ไปติดตามกันได้ ถ้าติดตามไม่ถูกยังไง เดี๋ยวมากระซิบบอกกันหลังเวทีได้เลย เฮ้ย ขายเก่งว่ะขายเก่งค่ะนอกจาก ไอ จี มีช่องทางไหนอีกไหมคะ
ก็มี Facebook ด้วยครับทาง
ค่ะ
Facebook แฟนคลับก็จะจะคอยลงอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยเว้ย เราได้กรี๊ดทุกดอก <laughs> นะคะขอบคุณมากๆเลยที่มามอบความสนุกสนานให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็หวังว่าเราก็จะได้ติดตามผลงานน้องเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้มีเยอะๆเลยเนาะจะได้ดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็งานหน้าเจอกันอีกแน่นอนนี
อ่
นะ
ื
ใครที่
ม
ติดใจในความน่ารักนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปพักด้านล่าง แล้วก็เชิญถ่ายรูปกับน้องได้ที่บริเวณ backdrop ด้านหลังได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปถ่ายรูปกับน้องด้านหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องพักสักครู่หนึ่งเนาะก็น่ารักมากๆเลยนะคะกับน้องเพื่อนคณินหรือว่าคุณเพื่อนคณินนะคะ เดี๋ยวมีละครทางช่องสามให้ได้ติดตามกันอีกเรื่อยๆนะทุกเรื่องที่เขาเล่นก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปรับรองว่าโดนอกโดนใจใครหลายท่านแน่นอนนะคะ บางท่านชอบนะคะกับพระเอกหนุ่มหล่อที่มีไลฟ์สไตล์นะคะที่น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นผู้ชายแบบเรียบร้อย